สวัสดีครับ มาพบกับคลิป Thai to English คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 27 กันแล้ว ก็ตัวอย่างวันนี้เป็นเรื่องของสมมุติจะเขียนเล่าว่าเรียนจบด้านอะไรมา แล้วก็จบจากมหาลัยไหนนะ หรือว่าจะเป็นสถาบันคณะอะไรก็ว่าไปนะ ตัวอย่างบนกระดานก็ อันนี้เปลี่ยนได้ ฉันเรียนจบด้านฟิสิกส์มาจากมหาลัยมหิดลนะ ใครจบวิชาอื่นก็แก้ตรงนี้เป็นวิชาที่เรียนจบ ใครจบมหาลัยอะไรมาก็แก้ตรงนี้เป็นมหาลัยที่ตัวเราจบมาเนาะ โครงสร้างไม่ยาก โครงสร้างก็คือ ฉันเป็นประธานนะ แล้วก็ verb ที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ graduate เรียนจบ ด้านอันนี้จะเป็นตัวขยายตัวที่ 1 แล้วก็จากสถานที่แห่งนี้จะเป็นตัวขยายตัวที่ 2 นะ สูตรของ graduate นะที่น่าจดจำไปใช้ เพราะว่าหลาย ๆ คนจะต้องเอาไปใช้เขียนเนาะเวลาสมัครงสมัครงานหรือสมัครเรียนต่ออะไรแบบเนี้ยก็คือว่า graduate แล้ว in วิชาที่เราจบมา อย่างนี้ก็จะเป็น graduate in physics เนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะใช้เป็นสถาบัน ก็จำอีกคู่หนึ่งก็คือ graduate from แล้วก็บวกด้วยสถาบันที่เราจบมา แค่นี้แหละ นี่ สูตรหลักง่ายๆ ประจำวันนี้ เป็นแบบนี้ ชุฟแล้วถ้าเกิดเราจะมาแต่งประโยคตัวอย่างกันจะทำยังไงดี ก็ฉันเนาะ I ไม่ยาก ปกติตอนมาเล่าว่าเรียนจบที่ไหนอะไรยังไงเนี่ย ก็มักจะเรียนจบไปแล้วใช่ปะ มันก็จะต้องเป็น past tense ก็มาเป็นช่อง 2 graduated เติม ed เข้าไปหน่อย แล้วเราสามารถที่จะใช้อันใดอันหนึ่งทีละอันก็ได้นะ เช่นเล่าแค่วิชาแต่ไม่บอกสถาบัน หรือเล่าแค่สถาบัน ไม่บอกวิชาก็ได้ เช่น I graduated in physics แล้วก็จุด full stop เลย หรือ I graduated from Mahidol University แล้วก็จุด full stop เลยก็ได้ หรือเบิ้ลใส่ไปทั้งคู่เลย บอกทั้งอะไรที่เราเรียนจบมา แล้วก็บอกทั้งจบมาจากที่ไหน เช่นนะ แล้วก็ใส่ไปเลย in physics นะ เติม s ด้วย แล้วก็ต่ออีก from ชื่อสถาบันนี่มันเป็นชื่อเฉพาะเนาะก็อาจจะต้องบังคับให้เป็นตัวใหญ่มหิดลนะแล้วก็มันจะใหญ่ทั้งตัวชื่อตรงนี้ด้วยนะแล้วก็ไอ้ตัวชื่อตัว U ตัวนี้ด้วยนะ University ใหญ่สองที่เลย โรงเรียนก็เหมือนกันนะ คือโรงเรียนน่ะมันจะมีชื่อตัวชื่อแล้วก็จะมันจะชอบจบด้วยคำว่า school อ่ะมันก็จะมาใหญ่ตรงคำว่า school ตัว S ใหญ่ด้วยนะ ถึงแม้ว่าไอ้ตัว school เองเนี่ยมันจะเป็นคำทั่วๆไป แต่ว่าในขณะเนี้ย university ก็ดี school ก็ดี มันทำหน้าที่เป็นองค์ประกอบของชื่อเฉพาะ มันก็เลยต้องใช้ตัวใหญ่ อ่ะ งั้นสรุปวันนี้สั้นๆ ง่ายๆ เรียนจบนะ graduate in แล้วก็บวกด้านที่เราวิชาที่เราเรียนจบมา อีกอันหนึ่งก็เป็น graduate from แล้วก็บวกสถาบันที่เราเรียนจบมา เช่น I graduated from เอ้ย โทษที I graduated in physics from Mahidol University แค่นี้เอง ง่ายๆนะวันนี้ก็สั้นๆ แต่คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์สำหรับคนที่จะต้องไปเขียนเล่าเรื่องประวัติชีวิตของตัวเอง